พระครูสาทรวรธรรมนำญาติโยมร่วมถวายธรรมาสน์วัดพระธาตุ รัตนศรีเวียงชุม เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา ท่านพระครูสาทรวรธรรม เจ้าคณะตำบลรอบเวียงเขต 1 เจ้าอาวาสวัดดอยพระบาท ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เป็นประธานนำคณะศรัทธาสาธุชนในพื้นที่ตำบลรอบเวียงและใกล้เคียงเดินทางไปยังวัดพระธาตุ รัตนศรีเวียงชุม วัดหินแตก ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เพื่อร่วมกันถวายธรรมาสน์ สำหรับวัดพระธาตุ รัตนศรีเวียงชุม เป็นวัดที่มีตำนานตั้งอยู่บนดอยสูง มีคณะศรัทธาที่เป็นชาติพันธุ์เดินทางไปถวายธรรมาสน์ครั้งนี้เป็นความตั้งใจของท่านพระครูสาทรวรธรรม เพราะว่าวัดดังกล่าวยังขาดธรรมาสน์ การเดินทางไปครั้งนี้ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน
พร้อมกับคณะบริวาร เฮาทุกท่านก็ได้สร้างบริวารสมบัติ พร้อมไปด้วยกันกับพุทธสมบัติ เฮาก็ทำบุญพร้อมด้วยกัน เพราะฉะนั้นผลบุญนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายได้ทำแล้ว ก็เปรียบเสมือนดอกไม้ ดอกไม้ถ้าถึงเวลามันจะบาน มันก็จะบานเอง ผลบุญกุศลก็เหมือนเดียวกัน เหมือนกับเราปลูกดอกไม้ ถึงเวลามันก็จะบาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้ หากเราสร้างเหตุดี ผลเราก็ต้องได้ดี เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่เราถือครองปัจจุบันนี้ก็เป็นสมบัติชั่วคราว ในบทเทศน์ของพระพุทธเจ้า มีบทหนึ่งว่า โลกนี้บ่ได้เป็น โลกนี้ ประกอบไปด้วยพรสี่ประการ ทุกๆ ท่านเทอญ